สวีดัสสวัสดีนะครับเพื่อนๆตามหน้าปกคลิปเลยนะครับก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Line เกลิสหรือว่าเกมเศรษฐีแล้วนะครับคนที่ถามว่า เล่นเกมอื่นนะมาดูได้ไหมคลิปนี้ก็ดูได้นะเพราะว่ามีกิจกรรม collab 4เกมดังนะครับวันนี้นะครับผมจะพาไปชมกิจกรรมที่ทางด้านเกมของ LINE เกมเศรษฐีเนี่ยให้หากิจกรรมกันนะส่วนกิจกรรมนี้ครับมันขึ้นจากทางด้าน เข้าจากทางด้านไหนนะครับต้องบอกอย่างนี้ดีกว่าเข้าจากทางหน้าเพจนะครับหน้าเพจก็จะเป็นอันนี้เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปให้ดูไปนึงเพื่อนๆขออนุญาตเป็นครับเป็นนี้ครับเป็นเพจนะครับ มาร่วมการฉลอง collab นะครับของ4เกมดัง LINE เกมไปพร้อมกับอีเวนต์ครบรอบ10 ปีนะครับ ก็จะกดเข้ามาตรงลิงก์นี้ครับเพื่อนๆเห็นไหมอ่านละเอียดเพิ่มเติมนะครับแล้วก็จะมีลิงก์ให้กดนะครับเพื่อนผมกดเข้ามานะมันก็จะมาอยู่หน้านี้ครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมที่1เนี่ยก็จะเป็นของทางด้านบาวอาดูบิสก็คือของท่านไลน์เกมถีของเรานั่นเองเนาะก็เป็นการเล่นนะครับอันนี้ก็อยู่ในเกมอยู่แล้วนะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่2นะครับเป็น LINE Ranger ใครที่เล่น LINE Ranger อยู่เนี่ยนะครับก็สามารถกดรายละเอียดกิจกรรมได้ก็จะได้เป็นตั๋วสุ่มกาชาแล้วก็ขนนกคูณ300ครับ ส่วนกิจกรรมเนี่ยมันให้หาหรือว่าให้ทำอะไรเนี่ยก็สามารถมาอ่านได้เลยนะครับเพื่อนตามนี้เลยนะ แล้วอันนี้ครับเป็นบาวฟาร์มนะครับของไลน์เกมถีนะระยะกิจกรรมเนี่ยก็จะอยู่วันที่8นะครับวันนี้วันที่2เนาะก็ยังไม่มานะครับเพื่อนๆก็ให้เราแบบว่ารอจนถึงวันที่8นะครับ แล้วทีเนี้ยของ บาวฟาร์มนะครับใครที่เล่นเกมของไลน์เกมบาวฟาร์มเนี่ยก็จะได้กิจกรรมนี้อีกนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมมาอ่านนะฮะแล้วก็3ครับบับเบิ้ลนะครับ ไลน์กิลิสX บับเบิ้ลนะครับก็จะได้เป็นของทางด้านเจ้าการ์ดนี้เนาะตัวละครของบาวนี่2โคดี้นะครับ กิจกรรมเนี่ยก็จะเริ่มวันที่18ครับเพื่อน วันนี้วันที่2นะครับก็จะอยู่ในกิจกรรมของบาวอยู่แล้วก็ถ้าเป็นวันที่8อ่ะก็จะเป็นกิจกรรมของทางด้าน ตี้เครื่องราวบาวฟาร์มเหมือนกันนะครับส่วน วันที่18นะครับก็จะเป็นของทางด้านตัวละครบับเบิ้ลคูนี่นะฮะโคนี่ ส่วนอันนี้นะครับใครที่เล่นของทางด้านบับเบิ้ล เกมไลน์นะฮะก็จะได้กิจกรรมของไปเหมือนกันนะครับเพื่อนและสุดท้ายครับก็วันที่22นะฮะการ์ดที่สวยมากเป็นการ์ด LINE Pay นะครับใครที่เล่น LINE Pay เนี่ยก็จะได้ของรางวัลตามนี้ไปเหมือนกันนะเพื่อนส่วนรายละเอียดนะครับสามารถมาอ่านเพิ่มเติมได้ด้วยในประมาณนี้นะครับ ส่วน LINE Pay เนี่ยก็จะเป็นการ์ดของทางด้านเชอรี่ครับเพื่อนอันนี้ออกแบบโมเดลได้ค่อนข้างสวยมากนะผมชอบมากครับเดี๋ยวลองกดของกิจกรรมแรกไปก่อนนะ นี่ฮะ ก็ผู้ร่วมเข้าใช้กิจกรรมนะครับของ LINE เกม Ranger แล้วก็ LINE เกลิสน่ะในประเทศไทยเท่านั้นนะครับ แล้วก็สำหรับผู้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยที่ยังไม่มีบัญชี ใช้งานเกมใดมาก่อนจะต้องโหลดและติดตั้งแอปพลิเคชันของทั้ง Line Ranger แล้วก็ Line Garage นะครับแล้วก็เปิดบัญชีนะ แล้วก็2นะครับผู้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ย เป็นผู้ใช้งานของ Line Ranger หรือว่า Line Garage แล้วนะครับ ให้ดำเนินการดังต่อไปนี้นะก็จะเป็นการล็อกอินเข้าไปในเกมอย่างน้อยเนี่ย3วันนะครับ ของ Line Ranger นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น Line Garage นะครับเล่น Line Garage ให้ถึงเลเวล7ขึ้นไปนะในกรณีที่ถึงเลเวล7แล้วนะครับก็ให้ดำเนิน เฉพาะข้อที่ 2.1 นะครับเพื่อนก็คือให้เราล็อกอิน3วันเนี่ยเราก็จะได้เป็นกล่องนะครับเป็นกล่องไอ้นี้นะเพื่อนๆกล่องของทางด้านสุ่มนะครับถามว่ากล่องสุ่มมีอะไรบ้างนะครับแต่ผมจะขึ้นภาพไปดูกันอีกทีนึงแล้วกันเนาะ ครับเมื่อกี้มีน้องในเฟซทักมานะขออภัยเพื่อนๆด้วยนะฮะก็ตอบไปแล้วโอเคครับกล่องกิจกรรมก็จะมีภาพประมาณนี้แล้วก็จะมีอื่นๆนะฮะอันนี้ก็จะเป็นของทางด้านกล่องที่มันแจกในฟรีนะแล้วก็กิจกรรมต่างๆเนี่ยทำได้ไม่ยากนะครับสำหรับทางด้านสายฟรีหรือว่าสาย ที่แบบ ผู้เล่นที่เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นที่แบบเล่นอยู่แล้วก็ทำได้กันหมดนะครับสำหรับอีเวนต์นี้โอเคนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวคลิปพรุ่งนี้นะครับจะเป็นการรีวิวกล่องจี้69 บาทนะครับก็สำหรับใครที่รอชมก็รอติดตามพรุ่งนี้ได้สำหรับ คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆประมาณนี้ละกันนะครับเพื่อนเป็นแค่แบบว่า กิจกรรมที่เพื่อนๆเนี่ย สามารถมาเล่นได้ใครที่แบบว่าเป็นของท่านการเล่นเกมไลน์ตัวยงเนี่ยก็จะแบบมีเกมให้แบบ collab ค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็จะเป็น LINE Game แล้วก็จะเป็นบับเบิ้ล ลิ้นพันกันละแล้วก็เป็นบาร์ฟาร์มนะและสุดท้ายเนี่ยจะเป็น LINE Ranger ครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากจริงนะครับ ก็สามารถกดลิงก์ข้างใต้ล่างนะครับหรือว่าเข้าหน้าเพจ ไปรับชมแล้วก็ไปอ่านกิจกรรมเพิ่มเติมได้นะครับใครที่แบบเล่นเกมไหนเนาะโอเคไปแล้วครับบ๊ายบาย